Welcome to นักสืบสุขภาพ Podcast with Dr. Gang and Dr. Jibby. Today discussing the topic on everybody's mind, monkeypox, with special guest Dr. Anand Jongkaewwattana.
จากสัตว์มาสู่คนและแล้วตอนนี้จากคนไปสู่คน
อืม คนไปสู่คนก็ได้
มันมี mutation อะไรที่เขาเห็นชัดๆไหมคะหรือว่ายังตรวจได้
คือ
ไม่ชัดเจน
ตอนนี้เรื่องนี้น่าสนใจมากเหมือนเขาพยายาม1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนักวิทยาศาสตร์แข่งขันนี่คือเริ่มแข่งขันแล้วต้องการที่จะเป็น
อืม
number one ของการที่จะได้ข้อมูลตรงนี้มาก่อนโปรตุเกสชนะโปรตุเกสเป็นประเทศแรกที่
อืม
อ๋อ
ไปแยกเชื้อออกมาแล้วเขาสามารถถอดรหัสออกมาได้ก่อนแต่รหัสของโปรตุเกสด้วยความที่เขาเร่งรีบ ที่เขาเร่งรีบเนี่ยเขาถอดไม่หมด เขาถอดไม่หมดเขาถอดเฉพาะตัวโปรตีนที่มีความสำคัญ
อ๋อแอบพลาด
เพราะฉะนั้นพอสำคัญปั๊บก็เอาไปเทียบกับตอนที่ระบาดในปี 2013 คือเคสที่มาจากไนจีเรียที่พูดว่าที่อยู่ที่อังกฤษที่อเมริกาที่ไปสิงคโปร์ไปอิสราเอลเนี่ยแล้วเขาก็พบว่าโปรตีนสำคัญโดยเฉพาะโปรตีนที่เป็นที่ไวรัสใช้ในการเข้าสู่เซลล์หรือไวรัสใช้ในการเพิ่มจำนวนตัวเองเนี่ยไม่ได้แตกต่าง
ครับ
เขาก็สรุปไปตอนนั้นว่าเนี่ยแสดงว่าไวรัสไม่ได้แตกต่างไปจากตัวที่เป็นสายพันธุ์ปี 2013 เลยเพราะฉะนั้น
อืม ตัวเดิม
ความกังวลที่ว่ามันจะติดต่อจากคนสู่คนได้ดีเนี่ยอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ได้มีความกังวลคือว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากต้องเท้าความกลับไปว่าตัว pox ไวรัสหรือตัว monkeypox เนี่ยมันเป็นไวรัสที่มี DNA เป็นสารพันธุกรรมมันไม่เหมือนโควิด
อืมค่ะ
มันไม่เหมือนซาโควี 2เพราะซาโควี2เนี่ยมันเป็น
อืม
RNA เรารู้เป็น RNA เพราะ RNA เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเร็ว แล้วเขาสามารถเปลี่ยนได้ไวมากเอาโควิดวันนี้กับโควิดเมื่อ3ปีก่อนเนี่ยคนละเรื่องเลยหน้าตาไม่เหมือนกันเลยขณะที่
อืมค่ะ อืม อันนี้
pox ไวรัสวันนี้คือตัว monkeypox ไวรัสวันนี้เมื่อเทียบกับตอนที่ไประบาดที่จะกับลิงตัวแรกที่เดนมาร์กเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมาก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะว่าวิวัฒนาการของ
อืม
DNA เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงช้า
ครับ
นั้นเขาก็เลยเชื่อว่า ไวรัสตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรอกก็คืออาจจะเป็นการกระโดดมาแหละแต่คราวนี้อาจจะมาด้วยวิธีไหนอันนี้ยังไม่รู้ว่าเปลี่ยนแปลงอย่างไรแต่ข้อมูลจากโปรตุเกสบอกว่าไม่น่าเปลี่ยนแปลงเยอะ
อืม
อังกฤษ
อืม
ตามมาติดๆเลยอังกฤษก็ออกมาอีก 2-3 อัน
มีพันเคสแล้ว
อังกฤษตอนนี้200กว่าสเปนอังกฤษ
อ้าวส่งเอาตอนนั้น200กว่า
สเปนอังกฤษอเมริกาก็
ก็ sequence ไป
ประเทศไหน
ถอดรหัสออกมาแล้วก็ตามมาแล้วก็พบว่าเขาบอกว่าเขาถอดรหัสเยอะกว่า เขา
ครับ
complete กว่าแล้วสิ่งที่เขาเจอก็คือว่า เปลี่ยนนะมันมีบางตำแหน่งที่โปรตุเกสไม่เจอเนี่ยแต่อังกฤษเจออเมริกาเจอพวกที่มาทางหลังๆเจอเนี่ยว่ามันมีถึง40ตำแหน่ง40ตำแหน่งที่แตกต่างไปจากตอนช่วงที่ระบาดใน4ปีก่อนที่พบจากไนจีเรียมา
อื มค่ะ
เขาเชื่อว่าตัว pox ไวรัสเนี่ยหรือตัว monkeypox เนี่ยเปลี่ยนประมาณ1ตำแหน่งต่อปี หนึ่งตำแหน่งต่อปี เพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
มันห่างกันประมาณ 4 ปีเนี่ยถ้าเป็นไปตามทฤษฎีแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันน่าจะมีตัวที่แตกต่างกันอย่างมากก็คือ 4-5 ตำแหน่งเท่านั้นแหละ เพราะว่าทฤษฎีก็คือมันเปลี่ยนทุกปีก็คือเปลี่ยนทีละตำแหน่ง
อืม
ที่การที่เจอครบ 40 ตำแหน่งเนี่ย มันไม่ได้หมายมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราต้องคิดว่าตัวไวรัสที่มันระบาดอยู่ตอนนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงละ มันไม่ได้เป็นตามทฤษฎีที่โปรตุเกสบอกว่ามันเป็นตัวเดิมมันไม่ใช่ตัวเดิม พอเขาเริ่ม
อืม
ฝรั่งเศสนี่แหละเป็นคนหรือฝรั่งเศสหรือเบลเยียมเขาก็ไปขุด ดูการเปลี่ยนแปลงของการ mutation ที่เกิดขึ้นกับสายพันธุ์ระบาดตอนนี้แล้วเขาก็พบว่าอีก40ตำแหน่งเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบ random นะมันไม่ได้แบบต่างคนต่างเปลี่ยนนะมันเกิดขึ้นตำแหน่งเดียวกันและตำแหน่งที่เปลี่ยนนั้นน่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ บ่งชี้ว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงหนีภูมิคุ้มกันของคน เพราะปกติแล้วเนี่ยเวลาไวรัสอยู่ ในสัตว์ ตัวกลางตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย
อืมค่ะ
มันจะมีลักษณะ เอนไซม์ตัวหนึ่งในร่างกายของเราเนี่ยจะพยายามที่จะเปลี่ยนให้ไวรัสตัวนั้นนะ เกิด mutation ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเกิด
ค่ะ
mutation ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยหนีภูมิไม่ได้หรือทำให้ mutation ของตัวเองเนี่ย
อืม
ถูกจับได้ง่ายโดยภูมิคุ้มกัน ไวรัสก็บอกว่า
ครับ
ฉันจะอยู่กับเธอฉันไม่สามารถให้เธอเปลี่ยนแปลงฉันได้ฉันต้อง
อืม
อ่า
เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เธอจำฉันไม่ได้
อื
ก็คือเป็นการหนีเป็นการที่จะ
ม
เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเนี่ยจับไม่ได้ ซึ่งหนูกระรอกหรือคนหรือลิงมีลักษณะของการ จับภูมิคุ้มกันแบบนี้ที่ไม่เหมือนกัน
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยู่ในคนมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะพยายามหนีการจับได้ของภูมิคุ้มกันของคน แล้วก็พบว่าไอ้40ตำแหน่งเนี่ยมันเหมือนว่าจะเป็นการเป็นปรากฏการณ์ที่ไวรัสใช้ในการเปลี่ยนแปลงให้หนีภูมิคุ้มกันของคนได้ ซึ่งทำให้เขาตั้งสมมติฐานว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มาระบาดในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิด
อืม
แต่อยู่กับเราเนี่ยมานานพอสมควรแล้วแต่ที่เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปคาดคิดว่ามันคือ monkeypox
ครับ
อาจจะเข้าใจว่ามันอาจจะเป็น
อ๋อ
shingles อาจจะเป็นงูสวัสด์อาจจะเป็น อีสุกอีใสอาจจะเป็น
อืมค่ะ
โรคหัดดร.จิ๊บรู้จักโรคหัดดีอาจจะเป็นผื่นคันซึ่งเราก็รู้ว่ามันก็อาจจะเป็นกลุ่มซึ่งเราไม่เคยคิดว่าเป็น
<laughs>
monkeypox แต่เขาคิดว่ามันไม่ได้เกิดจากการที่ว่าอยู่ดีๆวันที่ 7พฤษภาคนเคสบินมาจากไนจีเรียแล้วเกิดการแพร่ระบาดในอังกฤษแต่มันเกิดขึ้นมานานพอสมควรแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
ครับครับแล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันอยู่กับเรามานานเนี่ยแสดงว่ามันก็เป็นไปได้ไหมฮะที่มันจะแพร่จากคนสู่คน
อืม
เนี่ยฮะ
แน่นอน
เออมา
อันนี้คืออันนี้ค่อนข้างชัดว่ามันแพร่จากคนสู่คนแล้วแน่นอนเพราะว่า
อืม
เคสทุกคนเนี่ยที่ป่วยด้วย monkeypox ตอนนี้ ไม่ได้มีการสัมผัสกับสัตว์
อ๋อ
คือไม่ได้เดินทางไปแอฟริกาไม่มีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงและไม่ได้มีความ ปฏิสัมพันธ์อะไรกับสัตว์เลี้ยง แต่ส่วนที่เขาพบส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนที่อังกฤษที่ลอนดอนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีพฤติกรรมที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นชายรักชาย
อืม
คือ
อืม
เราไม่ได้อยากจะมี stigma ไปที่ว่าคนจะต้องเป็นเกย์ที่จะต้องเป็นแต่คือเป็นพฤติกรรม
อืม
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้ว การมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเกย์เสมอไปอาจจะเป็น sex worker หรืออาจจะเป็น inmate ที่อยู่ในคุกเนี่ย
อืม
ที่เขาอาจจะมีเพศสัมพันธ์กันเองเนี่ยอันนี้คือเรามองที่พฤติกรรม สาเหตุที่มันเราบ่งชี้เป็นแบบนั้นเพราะว่ามันจะไปสอดคล้องกับลักษณะของ การเกิดตุ่มหรือแผลที่เกิดขึ้นหลังจากที่
อืมค่ะ
monkeypox ติดเข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยมีเคสออกมามากขึ้นแล้วก็พบว่าตุ่มต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณอวัยวะเพศหรือบริเวณใกล้เคียงบริเวณนั้นน่ะเยอะขึ้นก่อนที่จะขึ้นที่หน้า จะขึ้นที่ฝ่ามือก่อนที่จะขึ้นที่ฝ่าเท้าซะอีกเพราะฉะนั้นลักษณะดูลักษณะของพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยที่มีการ
อืมค่ะ
contact กันเฉพาะเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในที่มืด
อืม
หลายๆคนคงไม่ได้เปิดไฟ
<laughs> มองไม่เห็น
อ๋อ
เราไม่มองไม่เห็น
ไม่รู้ว่ามีตุ่มมีผื่น
และใช่แล้วเราก็ไม่รู้ตัวด้วยว่าสิ่งที่เราสัมผัสไปนั้นน่ะมันคืออะไรอันนี้คือเป็นปัจจัย
อืม
เสริมที่ทำให้เกิดการสัมผัสและเกิดการ แลกเปลี่ยนเชื้อกันเนี่ยค่อนข้างง่าย
อืม
นี่ก็คือผมว่านี่อาจจะเป็นอันนึงที่เป็นตัวเสริมให้พบว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยได้รับเชื้อจากพฤติกรรมดังกล่าวซึ่งนั่นไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงจะติดไม่ได้
ค่ะ อ๋อ
แต่เพียงแต่ว่า
ค่ะ
ลักษณะของเนื่องจากว่าอยู่ใน community หรือในกลุ่มคนที่มีพฤติกรรมที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงเพราะฉะนั้นการที่จะกระโดดมาหาผู้หญิงได้ก็อาจจะเป็นกลุ่มคนที่เป็นไบเซ็กชวลหรือคือสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายซึ่งอาจจะน้อยหน่อย แต่อันนี้ก็คือไม่
ครับ
อืมค่ะ
ได้หมายความว่าผู้หญิงจะไม่มีความเสี่ยง
อืม
นะครับอันนี้ก็คือต้องดูที่พฤติกรรมแต่อย่ามองว่ามันเป็น
ค่ะ
stigma ว่าโรคนี้เป็นโรคที่เกิดขึ้นจากเพศสัมพันธ์
ค่ะ
คือเรายังไม่มีข้อมูลนะว่าโรคนี้จะเป็นโรคเหมือนกับ HIV ที่ผ่านทางกระแสเลือดที่จะเยอะในโดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่ใน
แต่
community ที่อาจจะเป็นมีการเสริมให้มันมีการแพร่กระจายของเชื้อได้ง่าย
ค่ะ ค่ะแต่ถ้าเกิดเท่าที่เรารู้จัก
ครับ
pox ไวรัสต่างๆค่ะอย่าง chicken pox small pox มันติดได้
อืม
ทาง
ชิคเก้นพอกก็อีสุกอีใสฝีดาษอย่างนี้ใช่ไหมฮะอืม
transmission ค่ะ
ใช่
มันติดได้ตามตุ่มทั่วไปแต่ว่ามันติดคือเท่าที่เรียนตาม เรียน virology นะคะก็เห็นว่าพวก pox นี่มันก็ติดได้ทั่วไปไม่ใช่เหรอคะคือแบบ
สัมผัสทางลมหายใจ
สัมผัสทางน้ำลาย
ใช่แต่จริงๆแล้ว ประเด็นคือเรื่องของอย่างของ smallpox เนี่ย smallpox เป็นแอโรซอลนะผ่านขึ้นทางเดินหายใจแล้วก็ผานทางอากาศด้วยมีการแพร่กระจายค่อน
อื่ม
คือเขาสามารถจะพบปริมาณไวรัสที่เพิ่มขึ้นได้ในทางระบบทางเดินหายใจไหมคะหรือว่าพบได้มาก
ข้างไว
ปริมาณไวรัสที่เพิ่มมากเนี่ยคืออยู่ใน
อยู่ในหนองหรืออยู่
ทาง ในหนอง
ในของเหลวที่อยู่ในแผลเนี่ยจะเยอะที่สุด
อ๋อค่ะ
ทั้งทุกตัวแต่คราวนี้ประเด็นเรื่องของอย่างเอาอีสุกอีใสดีกว่าเพราะอยู่เรายังเจออยู่ในปัจจุบันถ้าพูดถึง
ค่ะ
ครับ
smallpox เนี่ยมันก็จะยากหน่อยเพราะเราไม่รู้จักแล้วก็แต่ละคนคงเปรียบเทียบลำบากอย่างอีสุกอีใสเนี่ยเป็นโรคที่นะมี
อืมค่ะ
manifestation หรือการแสดงออกของโรคเนี่ยใกล้เคียงกับ monkeypox แต่อีสุกอีใสเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเพราะว่าผื่นหรือตุ่มจะขึ้นบริเวณใบหน้าแล้วทั้งตัว ซึ่งเราจะเห็นค่อนข้างง่ายขณะที่ monkeypox เนี่ยมีรายงานออกมาว่า
อืมค่ะ ค่ะ
ตุ่มเนี่ยอาจจะขึ้นแบบที่ไม่มีอาการนำหมายความว่าเราเชื่อว่าระยะฟักตัวเนี่ยประมาณ 4-21 วันหลังจากที่รับเชื้อเข้ามา
อืมค่ะ
โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเราดูจากข้อมูลที่มีการระบาดเกิดขึ้นในแอฟริกาเนี่ยเราใช้ข้อมูลตรงนั้นแล้วพบว่ามันจะมีอาการไข้อาการหนาวสั่นปวดกล้ามเนื้อเนี่ยนำมาก่อนประมาณ 1-4 วันก่อนที่ร่างกายจะมีตุ่มขึ้นอันนี้
อืม รู้สึกเหมือนติดไวรัสทั่วไป ปวดหัวเป็นไข้
เป็นข้อมูลที่มาจาก แอฟริกาจากตอนช่วงที่ระบาดที่ไนจีเรีย อันนี้
ค่ะ
ครับ
พอเคสเกิดขึ้นที่ยุโรปเนี่ยในหลายๆประเทศเนี่ยแล้วเริ่มมีรายงานบอกว่าหลายๆคนมาด้วยไม่มีอาการนำอยู่ดีๆก็มามีผื่นขึ้นที่อวัยวะเพศเลย
อืม
หรือที่บริเวณ
อืม
อ๋อ
ช่องทวารหนักเลยซึ่งเขาพบว่าแปลกเพราะว่า อาการของอย่างตัวของอีสุกอีใสเนี่ยไม่ขึ้นบริเวณนั้น
ครับ
นี่ก็อาจจะเป็นตัวปัจจัยร่วมที่ว่าทำไมถ้าเราคิดว่าเราป่วยเนี่ยเรามีไข้เนี่ยเราคงไม่มีอารมณ์ที่จะไปมีเพศสัมพันธ์กับใครแต่จริงๆแล้วพอคน
อันนี้ครับ
มันจะไม่มี
ดรนันครับ
ครับ
<laughs> ถามหนึ่งว่าไอ้ตุ่มที่มันมาขึ้นอย่างอาจจะเป็นที่บริเวณอวัยวะเพศหรือว่า
อ่า
บริเวณทวารหนักหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นบริเวณที่เรารับไวรัส จุดแรกหรือเปล่าฮะหรือว่าแล้วแต่เลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
อันนี้เป็น virology 101 เลย
อ๋อค่ะ
ที่ 101 เนี่ยเรื่องของ
อืม
pathogenesis เนี่ย ไวรัสเนี่ยรับบริเวณไหนก็ได้เช่นเราไปสัมผัสมาด้วยมือไปสัมผัสแผลมาแต่เราจะไม่มีตุ่มขึ้นที่มือที่เราสัมผัส
อืม
เพียงแค่ว่าไวรัสเข้าสู่ร่างกายทาง mucosal หรือทางผิวหนัง อันนี้ไวรัสจะเข้าไปที่ต่อมน้ำเหลืองบริเวณใกล้เคียงกับที่เราสัมผัส ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยจะเป็นการเพิ่มจำนวนไวรัสระยะแรก เพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้สึกตัวเป็นระยะฟักตัว พอมันเพิ่มจำนวนที่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันจะเข้ามาที่ viremia Viremia ก็คือในเลือดเลือดจะมีไวรัสอยู่ในกระแสเลือดอะปริมาณน้อยๆคราวนี้
อืม
ไอไวรัสที่ตามกระแสเลือดเนี่ยมันจะไปโผล่ตามที่ต่างๆที่มันชอบไปก็คือผิวหนังต่างๆเพราะฉะนั้นที่อวัยวะเพศหรือทางทวารหนักเนี่ยไม่ได้เป็นที่ที่เราสัมผัสเชื้อแต่เป็นที่ที่ไวรัสส่งตาม
ครับ
ไปโผล่
กระแสเลือดแล้วไปโผล่ตรงนั้น
อ๋อ
อันนั้นลักษณะ
ฮะ
อืม
เป็น pathogenesis ของ pox virus อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่างกรณีนี้ก็น่าสนใจที่ว่าทำไมไอไวรัสตัวนี้ถึงชอบที่ไปบริเวณนั้นและมันก็เลย
อืม
อืมนั่นสิเนาะ
เป็นตัว เอื้ออำนวยให้เกิดลักษณะของการแพร่กระจายของเชื้อโดยเฉพาะทางทวารหนักเนี่ยเป็นอะไรที่เริ่มมีข้อมูลออกมาค่อนข้างชัดเจนและทำให้ชมรมนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พฤติกรรมแบบ ชายรักชายเนี่ยซึ่ง
อืม
อืมค่ะ
ใช้ พื้นที่ตรงนั้นเยอะกว่าผู้หญิงเนี่ย
ใช้พื้นที่เยอะ
อืม
ก็ ทำให้เราอาจจะมีความเสี่ยงตรงนั้นมากขึ้น
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ประเด็นคือเรา
อืม
มาด้วยอาการแบบนั้นนะแบบที่ไม่มีอาการนำก็คือผื่นมาแล้วแต่เราไม่รู้ตัวว่าเราติด
อืม ครับ
ทำให้โอกาสที่เราจะไปมีเพศสัมพันธ์แบบที่เรายังไม่ป่วยเนี่ยก็จะมีสูงนี่ก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการติดเชื้อในกลุ่มนี้ได้มากขึ้น
อืม อืม
อืมค่ะ
ซึ่งนี่น่าสนใจเพราะว่าอาการนำเนี่ย มีน้อยสำหรับเคส Monkeypox ที่เกิดขึ้นตอนนี้ในระยะปี 2022 เนี่ยซึ่งไม่เหมือนกับองค์ความรู้เดิมจาก Monkeypox ที่เคยระบาดที่แอฟริกาอันนี้ยังมีคำถามที่นักไวรัสวิทยาหลายๆคนพยายามที่จะหาคำตอบมาว่าอันนี้เป็นเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของไวรัสที่ทำให้เกิดแบบนี้เป็นการเอื้อให้มีการแพร่กระจายจากคนสู่คนให้มากขึ้นด้วยวิธีนี้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ต้องน่าสนใจ
อืม